สวัสดีครับ วันนี้พบกับร้าน Mc Mocyc นะครับผมก็เป็นช่อง YouTube ที่ทำเกี่ยวกับการรับซื้อขายมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับก็ถ้าเกิดหากลูกค้ากำลังมองหาร้านรับซื้อขายมอเตอร์ไซค์มือสองสักหนึ่งร้านนะครับก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ของผมเอาไว้ด้วยนะครับผมเท่านั้นยังไม่พอนะครับแนะนำว่าให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีรถอะไรสวยๆเข้ามานะครับลูกค้าก็จะได้ไม่พลาดรถสวยๆจากทางร้านนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมจะมาถ่ายคลิปรีวิวรถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับกับเจ้า XMAX นะครับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับรถบ้านแท้ๆมือเดียวเลยนะครับชื่อเจ้าของคนเดียวในเล่มนะครับเลขไมล์รถวิ่งไปเพียงแค่ หนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับแล้วก็คันนี้เป็นสีเทาด้านนะครับเป็นสีของตัวปี สองพันสิบเก้า นะครับมีการตกแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาไล่ให้ดูนะครับว่ารถคันนี้สภาพตัวรถเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็มีการเปลี่ยนอะไหล่ชิ้นไหนบ้างนะครับตกแต่งชิ้นไหนบ้างนะครับ ก็มาเริ่มกันตั้งแต่ด้านหน้าของตัวรถนะครับกระจกมองข้างยังคงเป็นกระจกเดิมนะครับที่มีการเปลี่ยนขึ้นมานะครับก็คือชิลด้านหน้าตรงนี้นะครับปกติแล้วชิลเดิมจะเป็นชิลทรงสูงนะครับแต่คันนี้เขาใส่ชิลให้มันดูเตี้ยๆลงนะครับอ่ารูลมนะครับแล้วก็เป็นสีใสเหมือนเดิมนะครับ ส่วนด้านหน้าตรงนี้จะเป็นสีดำด้านแบบนี้อยู่แล้วนะครับอ่าไฟหน้านะครับทั้งสองฝั่งนะครับ จะเป็น แอล อี ดี แสงสีขาวนะครับตัว กรอบไฟหน้านะครับไม่มีตำหนินะครับอ่า นี่แล้วก็ไฟตรงกลางเช่นเดียวกันนะครับไฟเลี้ยวไม่มีแตกไม่มีหักนะครับทั้งสองฝั่งเลย ส่วนบังโคลนด้านหน้านะครับอ่าบังโคลนตรงนี้นะครับปลายบังโคลนงานตรงนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับก็ปลายบังโคลนสีสวยนะครับไม่มีรอยถลอกที่เกิดจากการล้มนะครับส่วนยางนะครับยางหน้ายังคงเป็นยางเดิมนะครับดอกยางเดิมเดิมๆเลยนะครับอ่านี่ร่องลึกแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับมาดูกันที่ชุดสีของตัวรถนะครับเริ่มจากฝั่งนี้กันก่อนเลยนะครับ สีรถจะเป็นสีด้านนะครับนี่สีด้านนะครับถ้าเป็นสีด้านเวลามีรอยอะไรแบบเนี้ยมันจะเป็นกินเนื้อนะครับยิ่งเป็นรถสีเทาสีขาวนะครับหรือว่าสีที่มันออกสว่างๆนะถ้ารถล้มนะครับมันจะเกิดการกินเนื้อนะครับเป็นเห็นเนื้อพลาสติกสีดำด้านในนะครับแต่อย่างคันนี้ ไม่มีนะครับสีสันสวยงามนะครับเป็นสีเดิมนะครับ อันนี้รถร้องว่าเราลืมปิดสวิตช์นะครับนี่ผมเปิดอยู่ในตำแหน่งของ Open จะต้องปิดมาที่ Off นะครับอ่ะ กลับมาต่อกันที่ชุดสีของตัวรถนะครับใต้ท้องนะครับมีตำหนินิดนึงนะครับเป็นรอยนิดนึงนะครับ เล็กน้อยมากนะครับแทบจะไม่ถ้าไม่สังเกตนี่ไม่ไม่เห็นนะครับ อ่ะแล้วก็ ไล่กันมาที่ชุดสีด้านหลังนะครับ ชุดสีด้านหลังนะครับ จะมีตำหนิเพียงแค่บริเวณตรงนี้นะครับอ่าซึ่งตำหนิตรงนี้มันเป็นเรื่องปกติมากของเจ้า XMAX นะครับ เพราะว่าด้านท้ายของเขามันจะนูนๆขึ้นมานะครับ สามารถแก้ได้นะครับ ก็ที่ผมเห็นเขาตกแต่งกัน เขาก็จะเอาเป็น Kevlar นะครับ เป็นสติกเกอร์ หรือว่าเป็นงานงาน pure carbon นะครับ เอามาปิดตรงนี้นะครับ ซึ่งตำหนิตรงนี้มันเกิดเป็นเรื่องธรรมชาติมากนะครับ เวลาขึ้นลงอะไรแบบนี้นะครับ อ่ะกรองอากาศยังเป็นกรองเดิมนะครับ คันนี้มีเปลี่ยนโช้คมานะครับ โช้คเป็นของ Öhlins นะครับ แต่เป็นงานเกรด A นะครับอ่าแล้วก็มาต่อกันที่ชุดสีฝั่งนี้ ชุดสีฝั่งนี้นะครับ มุมนี้จะไม่มีตำหนินะครับ นี่ตรงนี้สีสันสวยงามไม่มีรอยถลอกนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับที่เห็นภายนอกแบบนี้นะครับเอ่อท่อจะดูเป็นท่อเดิมนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับเขาผ่ามานะครับ นี่ท่อผ่ามานะครับ แล้วก็เดินคอไทเทนะครับ ท่อผ่าพวกนี้นะครับ เสียงมันจะออกทุ้มๆนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงของเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ใต้ท้องตรงนี้นะครับ ไม่มีรอยตำหนิสีสันสวยงามนะครับ ส่วนด้านหน้าฝั่งนี้ก็สีสันสวยงามเช่นเดียวกันนะครับ ไม่มีรอยถลอกที่เกิดจากการล้มนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์รถกัน รุ่นนี้นอกจากจะมี เอ บี เอส นะครับ ก็มี Traction Control นะครับ เลขไมล์รถตอนนี้ก็วิ่งไปที่ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลนะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทฟังเสียงของเครื่องยนต์ไปพร้อมกันอืมอ่า อันนี้คือเครื่องสตาร์ทติดใหม่ๆนะครับ เสียงเครื่องนะครับ ฟังจากเสียงเดินเบาก็จะเป็นเสียงออกแน่นๆ ทุ้มๆ แบบนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวลองฟังเสียงตอนเดินเบาก่อนนะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมจะลองเร่งเครื่องนะครับ ลองฟังเสียงความแน่นๆของเขานะครับอ่า อันนี้ที่มันสะดุดนะครับ มันเกิดจากว่าผมได้ตั้งล้อลอยเอาไว้นะครับ แล้วก็ traction control เขาทำงานนะครับ เวลาบิดแรงๆนะครับ ที่ว่าล้อลอยนะครับ traction control มันคือการป้องกันล้อฟรีนะครับ อย่างอันนี้ผมตั้งขาตั้งคู่เอาไว้นะครับ อ่า เวลาล้อมันหมุนฟรีนะครับ มันก็เลยตัดระบบเครื่องยนต์ออกนะครับ อ่า นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวลองฟังต่อประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูเรื่องของระบบไฟนะครับ เจ้า XMAX เขาจะมีเอ่อไฟฉุกเฉินมาให้นี่ อ่าผมเปิดไฟฉุกเฉินเอาไว้นะครับ ก็จะได้เช็คไฟเลี้ยวไปในตัวนะครับ ไฟหน้านะครับ ก็อันนี้เป็นไฟต่ำนะครับ ติดปกติเลยนะครับ เป็น แอล อี ดี แสงสีขาวนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวติดปกติ เดี๋ยวมาดูไฟหน้ากันต่อ ไฟสูง อ่า เราดูไฟสูงนะครับ อ่า นี่ไฟสูงติดปกตินะครับ แล้วก็ต่อมามาดูใต้เบาะรถกัน นี่ทุกอย่างติดปกตินะครับ เบาะรถก็ยังสามารถค้างได้โดยที่เราไม่ต้องเอามือไปช่วยดันนะครับ แล้วก็รถคันนี้ U-Box อ่ะ นี่สามารถใส่หมวกกันน็อกสองใบได้เต็มๆเลยนะครับ แล้วยังมีพื้นที่เหลืออยู่นะครับ เอ่อ นอกจากรถจะมีตัวกุญแจรีโมทนะครับ ยังมีรหัสของบาร์โค้ดรถยังอยู่นะครับ เอ่อ คู่มือการใช้งานรถก็ยังอยู่นะครับ รถคันนี้นะครับ ไมล์วิ่งไป หนึ่งหมื่นสองพัน โลนะครับ คันนี้เจ้าของไปเช็คระยะมาให้เรียบร้อยนะครับ อ่า นี่นะครับ เช็คมาตอนเลขไมล์หนึ่งหมื่น กิโลนะครับ อ่า นี่นะครับ หมื่นสองพัน ก็ลูกค้าซื้อก็สามารถเอาไปเช็ค หมื่นสองพัน กันต่อได้เลยนะครับ อ่า นี่ไมล์แท้นะครับ ต่อมาสรุปคะแนนให้ฟังนะครับ ในเรื่องของคะแนนชุดสีกับคะแนนเครื่องยนต์นะ คันนี้ผมให้คะแนนอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ รถสภาพดีนะครับ สีสันสวยงามนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆนะครับ มีเปลี่ยนท่อมานะครับ แล้วก็เปลี่ยนชิวหน้า เปลี่ยนโช้คนะครับ อ่า แต่เครื่องยนต์อะไรคือยังเดิมๆอยู่นะครับผม แล้วก็ เอ่อ ราคารถคันนี้นะครับ รถปี สองพันสิบเก้า เสนอขายราคาเบาๆเลยนะครับ เพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคานี้รวมจัดส่งให้ฟรีสำหรับลูกค้าที่อยู่ในกรุงเทพนะครับ ส่วนลูกค้าต่างจังหวัดก็ช่วยลดค่าจัดส่งให้นะครับผม หรือถ้าเกิดเกิดหากใครสนใจนะครับ สามารถมาดูคันจริงได้และมารับรถด้วยตัวเองได้นะครับ ที่ซอยเพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด หากมาไม่ถูกนะครับ โทรหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก นะครับ แล้วก็ขอฝากทิ้งท้ายไว้อีกนิดนึงนะครับ ก็ถ้าเกิดหากลูกค้านะครับ ต้องการอยากจะขายมอเตอร์ไซค์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นเก่าใหม่นะครับ หรือว่ารถได้รับรางวัลมานะครับ XMAX Forza สามร้อย สามร้อยห้าสิบ นะครับ ใครมี Big Bike อยากจะขายนะครับ สามารถส่งรูปรถมาขายได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอท ไซน์ เอ็ม ซี หนึ่งสามสามหนึ่ง มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะครับผม แล้วก็ลูกค้าสามารถเข้าไปดูผลงานซื้อขายของทางร้านได้นะครับ ที่หน้าแฟนเพจ Facebook ใช้ชื่อเพจว่า MC MOCYC นะครับ หรือจะเข้าไปเลือกซื้อรถคันอื่นๆของที่ร้านก็ได้นะครับ ในหน้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ซี มอไซค์ เอ้ย ไม่ใช่ พูดผิด ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ซี มอไซค์ ดอท เน็ต อ่า พูดเร็วก็จะมีพูดติดๆขัดๆกันบ้างนะครับ ก็ไงวันนี้ขอฝากเจ้า XMAX สีเทาคันนี้เอาไว้เป็นตัวเลือกเพิ่มเติมอีกหนึ่งคันนะครับ รถวิ่งแค่ หนึ่งหมื่น กิโลไมล์แท้นะครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุรอยล้มชนนะครับ ก็อย่างที่แจ้งเลยนะครับ รถมีเปลี่ยนท่อมา เอ้ย ใช้คำว่าผ่าดีกว่า เอาท่อเดิมไปผ่านะครับ อ่า แล้วก็เดินคอเลนมา เอ่อ ท่อพวกนี้ลูกค้าถ้าไม่ถูกใจนะครับ สามารถนำไปสลับได้นะครับ ในกลุ่มอะไรพวกนี้ เอ่อ ท่อพวกนี้มันสามารถเอาไปสลับแล้วเราสามารถให้เขาบวกตังค์ให้เราได้นะครับ เพราะว่าท่อพวกนี้เวลาไปผ่ามันก็หลายตังค์อยู่นะครับ โอเค ไงก็ขอขอบคุณลูกค้านะครับ ที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบคลิปนะครับ ขอบคุณครับ